สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกันคลิปนี้ สาวบ้านนามีตัวเลขบักเขือพี่น้อง อยู่ใต้โลงศพของผู้เสียชีวิต มาเว้ามาฝากมาต้อน ลงช้าแหน่จักหน่อยพี่น้องค่ะ ยากหลายจ้า เพิ่งมีเวลาเอามาเว้ามาฝากมาต้อน FC แฟนช่องเนาะค่ะ ถ้าผู้มักกะจัดเด้อค่ะ ผู้ขัดกะเลื่อนผ่านสำหรับเลขมะเขือใต้โลง กะเป็นความเชื่อละจ้า สาวบ้านนาก็เลยลองเอาบักเขือนี่ วางไว้ใต้โลงแล้วกะจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นจ้ะ พิจารณาเบิ่ง ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขบักเขือ เบิ่งบรรยากาศงานศพก่อนจ้า เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาพี่น้องจ้า กะเศร้าอยู่ละจ้า แต่ผู้อยู่กะสู้ต่อเนาะค่ะ คนมาหลายหลายค่ะ เพิ่นกะเป็นคนที่กว้างขวาง คนรู้จักเพิ่นหลาย แล้วก็เป็นคนดีคนหนึ่งจ้ะ คนฮักเพิ่นกะเลยหลาย กะเลยมาร่วมงานศพเพิ่นหลาย ประมาณนี้เนาะค่ะ สำหรับเลขบักเขือเนาะค่ะ กะให้เบิ่งเอา หลายผู้หลายคนกะเห็นบ่ตรงกันจ้ะ แต่กะหยิบยกเอาหลักๆ มาบอกมาฝากมาต้อน เลขบักเขือผู้ลางคนกะเห็น 38 ผู้ลางคนกะเห็น 39 ผู้ใดเห็นตัวใดกะลองเม้นใต้คลิปมาเบิ่งจ้า แต่เลขบักเขือนี่จะไปตรงกับเลขขนศพเพิ่นอยู่เด้อจ้ะ ทะเบียนรถที่ขนเพิ่นไปวัดเนาะค่ะ ที่นำร่างไร้วิญญาณขึ้น นำไปสู่เมรุก็คือทะเบียนที่ออกไปแล้วคือเพื่อนบ้านพี่น้องจ้า 63 ตรงๆ เลยจ้ะ สำหรับเลขบักเขือนี่ เห็นเป็น 38 39 เนาะค่ะ หรือว่า FC เห็นตัวใดก็ลองพิจารณาเม้นใต้คลิปมาเบิ่งเด้อค่ะ เลขมะเขือใต้โลงเห็นเป็น 38 กับ 39 รถที่เคลื่อนศพออกจากบ้านไปเมรุก็คือ 63 263 เด้อค่ะ ทะเบียนรถ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนกับเลขที่เพิ่นบอกก่อนเสียชีวิต เลข พ.ศ. เกิดกะเลขฝาโลงตรงกัน ค่ะ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะ เว้าสู่กันฟังจ้ะ สำหรับเลขบักเขือผู้ใดเห็นตัวใดก็เม้นใต้คลิปมาเว้าแบ่งปันกันแหน่เด้อค่ะ แต่ตามตาแล้วเห็นแค่นั้นจ้ะ เอาเดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้า ค่ะ สาวบ้านนาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะทวนให้ฟังค่ะ เลขที่เพิ่นบอกก่อนเสียชีวิต คือเช้าของมื้อที่เพิ่นจะเสียชีวิต เพิ่นเล่าความฝันให้เมียเพิ่นฟังว่าเพิ่นฝันได้เลข พระบอกเลข พระผู้หนึ่งเนี่ยบอก 20 องค์ที่สองนี่บอกเพิ่นว่าอย่าซื้อแต่ 20 หลายเด้อ ซื้อ 01 ไว้นำแหน่ 01 อะ ซื้อไว้โลด เพิ่นว่า ในความฝันเพิ่นก็เลยจ่มให้พระว่าเป็นหยังคือบอกหลายโตแท้ พระก็เลยบอกว่าบอกก็ซื้อไว้โลดเปียง 01 นั่นน่ะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเพิ่นก็เลยได้ไปไถนาจ้ะ แล้วก็ล้ม หัวใจวายฉับพลัน คือเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นของเช้าวันนั้นเลยจ้ะ ความบังเอิญก็คือเลขฝาโลงเพิ่น 01 01 ตัวเดียวกับที่เพิ่นบอกนี่ พระบอก บังเอิญอีกคือ พ.ศ. เกิด 01 ตรงกันที่ 2501 คือ พ.ศ. เกิดของเพิ่นจ้ะ อายุ 67 ปีเต็ม ย่าง 68 เด้อค่ะ เอฟซีจ๋า สำหรับเลขมะเขือ เลขมะเขือนี่สาวบ้านนาขอเพิ่นดอกค่ะ เอามะเขือไปไว้อยู่ใต้โลง เพราะว่าเป็นความเชื่อของภาคอีสาน เห็นเป็นเลข 38 ค่ะ ผู้ลางคนก็เห็นเป็น 39 สำหรับเลขทะเบียนรถที่ได้เคลื่อนศพออกจากบ้านไปวัด 263 63 นี่มื้อเผาคือวันพุธ ไปออกเพื่อนบ้าน 63 ตรงๆ เลยพี่น้องจ้ะ เลขกะจะมีประมาณนี้ มักกะจัดค่ะ ขัดกะเลื่อนผ่าน เป็นแนวทางมาเว้าสู่กันฟัง สาวบ้านนากะจะซื้อ 0110 ไว้อยู่ดอกค่ะ เพราะว่าตรงกันไปที่เลขเพิ่นฝันก่อนตาย เลขฝาโลง แล้วก็เลข พ.ศ. เกิดจ้ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ หยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนเป็นแค่แนวทางเด้อ เพราะเพิ่นผู้ที่เสียชีวิตนี่เพิ่นก็ค่อนข้างมักเรื่องตัวเลขคือกัน เพิ่นก็อาจจะให้โชคก็ได้ บ่แน่นอนเนาะค่ะ ก็ยังคงเสียใจอยู่ค่ะ เพราะว่าตั้งรับบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปฉับพลัน ล้มลงแล้วก็เสียชีวิตเลย คือหัวใจล้มเหลว หัวใจขาดเลือดนะคะ เอาพี่น้องคะ ข้าแม่นเพิ่นให้โชคให้หมานเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่ง มักกะจัด ขัดกะผ่านจ้า ตัวเลขกะจะมีประมาณนี้ แต่ว่าก็ถ้ามักเลขมะเขือเนาะค่ะ คือผู้ใดเห็นตัวใดก็อย่าลืมเม้นใต้คลิปนำเด้อค่ะ ว่าเห็นตัวใด ก็เม้นใต้คลิปแบ่งปันกันเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นจ้ะ คลิปนี้ก็บ่เว้าหลายค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณ